เมื่อก่อนทำบ่ได้มีโรงแรมบ่ได้มีหยังได้แถวนี้นะหลังจากที่ว่ามีทางด่วนตัดมาวันนี้ วันนี้มีโรงแรมแล้วนะปลาส้มมีปลาแห้ง มีอย่างต่างๆนานาขายอยู่นี่ ตอนนี้เรากำลังข้ามขัวเก่านี่แหละโอ้เพิ่นก็มีการปรับปรุงใหม่แล้วทางเพิ่นก็จะเป็นโรงแรมเป็นเฮือนพักเป็นมื้อพักมื้อพรนี่โอ้คึกคืนขนาดแล้วตอนนี้ สวัสดีทุกคนตอนนี้ Padubdin ก็ยังอยู่ที่เมืองวังเวียงแขวง Vientiane เนาะวิดีโอนี้ Padubdin จะพาทุกคนขี่รถเลาะเบิงแถวแถวนอกเมืองหรือว่าแถวแถวซานเมืองตัวเมือง Vang Vieng เนาะอันนี้จะเป็นเส้นทางที่จะไปขึ้นทางด่วนอ่า Vientiane หา Vang Vieng <laughs> บ่แม่น Vientiane หา Vang Vieng ทางด่วนจาก Vang Vieng ไปหานครหลวง Vientiane เนาะก็คือทางด่วนลาวจีนอ่าหรือว่าลาว China Expressway อันนี้บอนก่อนที่จะไปหาบอนเก็บเงินนี่เขาจะมีขายของฝากเลยอันนี้ มีขายของฝาก ก็เมื่อก่อนท่านเส้นทางเลขที่สิบสามเหนือเนาะทุกคนจาก Vang Vieng ไปหานครหลวง Vientiane เขาจะจะขายหั่นขายนี่อยู่ตามถนนหนทางเนาะก็จะคนก็จะมักอ่าจอดรถแวะซื้อของฝากกัน หลังจากมีทางด่วนมาแล้ว ส่วนหลายคนก็จะใช้ทางด่วนกันในการเดินทางอ่าระหว่าง Vang Vieng ไปหานครหลวง Vientiane เนาะหรือว่าจากนครหลวง Vientiane มาหา Vang Vieng เนาะเพิ่นก็เลยมีการขายของฝากอยู่บนบริเวณบนนี้เนาะก่อนที่จะขึ้นทางด่วนท่านจะมีขายของฝากนี่ส่วนหลายจะเป็นปลาเนาะเป็นประเภทปลาอยู่นี่ ก็มีปลาส้มปลา อย่างต่างๆแล้วก็ปลาแห้ง อยู่วันนี้หลายห้านเลยเนาะเอามาแวะซื้อกันได้ <laughs> เดี๋ยว Padubdin จะลองขี่รถจักรไปตามนี้เนาะไปบอนที่จะไปหาบอนเก็บเงินบอนขึ้นทางด่วน อ่าไปหานครหลวง Vientiane ก่อนที่จะไปฮอดบอนเก็บเงินเราสามารถขี่รถจักรไปได้นะ อันนี้ก็เป็นช่วงแรงๆเนาะ วิดีโอผ่านมาฮั่น Padubdin ก็พาทุกคนไปย่างเลาะเบิงตลาด อ่าแรงอยู่ที่เมือง Vang Vieng แห่งนี้ออกมานี่ก็เลยว่า ลองมาขี่รถเบิงบรรยากาศอยู่บนบริเวณแถวๆนี้ เมื่อก่อนทำบ่ได้มีโรงแรมบ่ได้มีหยังได้แถวนี้นะหลังจากที่ว่ามีทางด่วนตัดมาวันนี้ วันนี้มีโรงแรมแล้วนะ Vang Vieng Padubdin เซารถจักร <laughs> เซารถจักรว่าจะไป ผาหอม แล้วก็ว่าจะไปกาสี แต่ว่าอัน อันห้านที่เอาไปเซารถจักรนะเพิ่นเพิ่นบ่ให้เฮาเอาไปกะฮอดกาสี แล้วก็บ่ให้เฮาเอาไปฮอดเมืองแมสพอดีว่าสิไปเมืองแมสมา แต่ว่าเอาไปผาหอมนี่ไปได้เนาะ ถ้าเฮาจะเอารถจักรไปผาหอมไปได้แต่ว่า สุดท้ายมา <laughs> ข้านไปเลยบ่ได้ไปซ้ำ <laughs> เลยขี่รถเลาะแถวนี้ เห็นสากหลังของ Padubdin บ่มีภูผาที่สวยงามเนาะเป็นสัญลักษณ์ของเมือง Vang Vieng เฮาอยู่ด้านหน้านั่นก็จะเป็นสถานีเก็บเงินขึ้นทางด่วนแล้วนะบอลจะขึ้นทางด่วนบอลเก็บเงินนี่ก็มีขายของฝากอีกนะครับก็เป็นประเภทเดียวกันกับคือกันกับ Padubdin นั่นจอดรถเบิงเมื่อกี้นี่นะก็จะมีปลาส้มมีปลาแห้งมีอย่างต่างๆนานาขายอยู่นี่อันนี้ก็เป็นทางออกไปทางเส้นทางเลขที่สิบสามเหนือรถจักรไปบ่ได้แล้วฮอดแต่นี่แหละ <laughs> เดี๋ยวจะขี่รถกลับออกไปอยู่ในนี่มีเดินเตะบานเนาะหลายๆคนอาจจะเข้าใจว่าเมือง Vang Vieng นี่เป็นเมืองเอกของแขวง Vientiane บ่ได้แม่นได้ทุกคนเมืองเอกของแขวง Vientiane คือเมืองเวียงคำนะเมืองเวียงคำนี่จะมีอยู่สองเมืองในประเทศลาวเฮาก็คือเมืองเวียงคำแขวงหลวงพระบางกับเมืองเวียงคำอ่าแขวง Vientiane เนาะเมืองเวียงคำแขวง Vientiane ก็จะเป็นเมืองเอกหรือว่าเป็นเทศบาลแขวง Vientiane นั่นเองเมืองเวียงคำอยู่แถวใดหลายหลายคนอาจจะไม่รู้จักเมืองเวียงคำจะอยู่ติดกับอ่าจะอยู่ติดกับเมืองแก้วอุดมอยู่ติดกับเมืองพลโฮง รู้สึกว่าเมื่อก่อนนั้นเทศบาลแขวง Vientiane จะเป็นเมืองพลโฮงเนาะ แต่ว่าต่อมาน่าจะมีการย้ายจากเมืองพลโฮงไปเป็นเมืองเวียงคำหมายถึงว่าย้ายจากเทศบาลแขวงนะไปที่เมืองเวียงคำ นะ เมืองเวียงคำก็จะอยู่ ติดกับน้ำงืมนะเป็นเมืองน้อย แต่ว่าตอนนี้กำลัง มีการพัฒนาเป็นถนนหนทางซีเลนมีตึกอาคารสถานที่ของราชการได้อยู่ที่ เมืองเวียงคำเทศบาลแขวง Vientiane นะ Padubdin เคยไปถ่ายวิดีโอให้ อ่าทุกคนได้เบิ่งกันไปแล้วเนาะถ้าผู้ใดสนใจอยากเห็นอ่าเมืองเวียงคำก็ สามารถเข้าไปหาในช่องของ Padubdin ได้เช่นเดียวกัน ตอนนี้ Padubdin ขี่รถกลับออกมาเนาะจากบอนจุดเก็บเงินขึ้นทางด่วน สถานี Vang Vieng ขี่รถกลับออกมาเดี๋ยวเขาจะขี่รถเข้าไปในตัวเมือง จังไดนะบ่ฮู้บอนไป <laughs> ความจริงยังมีถ้ำยังมีอย่างบอนไปหลายแต่ว่า Padubdin รู้สึกว่ามา Vang Vieng แล้วสถานที่ใดที่ว่าคนไปหลายแล้วคนแบบว่าชินเคยกันแล้ว Padubdin ก็เลยว่าบ่ค่อยอยากไปเนาะความจริงบูรกูลก็มีบูรกูลหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าได้ Padubdin ก็เคยไปแต่บูรกูล สาม กับบูรกูลหนึ่งเนาะ นอกจากนั้นก็บ่เคยได้ไป แล้วก็มี ถ้ำวะมีถ้ำจังถ้ำนางนอนถ้ำนั่นถ้ำนี่ Padubdin ก็ ยังบ่เคยไปได้เคยไปแต่ถ้ำอย่างว่าที่มีอ่าน้ำลอดออกมาน่ะ แต่ว่า จะว่าจังไรหลายคนก็คงเห็นกันไปแล้วว่าหลายคนก็คงได้มาเที่ยวกันแล้วนะประเด็นนี้ก็เลยว่ารู้สึกว่าบ่อยากไปละ <laughs> อยากไปสถานที่ที่แปลกใหม่อย่างสินะตอนนี้นะอยากหาแบบว่าอยากไปแถวนอกๆอย่างสิ เนี่ยนอกจากเขาลงทางด่วนมานะเขาขี่รถมาเรื่อยๆก็จะเข้าสู่ตัวเมือง Vang Vieng ถนนเส้นนี้ก็จะเป็นถนนที่ลงจากทางด่วนมาแล้วก็ซื้อเข้ามาเนาะก็จะเป็นถนนที่ตัดพาใจกลางตัวเมือง Vang Vieng นี้ไป แล้วก็จะมีถนนที่ตัดเลียบสายน้ำซอง เส้นนี้จะมีรถหลายแล้วก็จะคึกคื้น แต่ว่าถ้าเป็น ถนนหรือว่าเป็นเส้นทางสายท่องเที่ยวแท้ต้องเป็นเส้นทางที่อยู่ติดกับน้ำซองเนาะจะมีบ้านพักมีโรงแรมมีอย่างหลาย เส้นทางเส้นนี้เนาะจะเป็นเส้นทางที่เลียบสายน้ำซองไปที่ Padubdin เว้าเนาะก็จะมีบ้านพักมีโรงแรมมีร้านอาหาร ถ้าเป็นช่วงที่มีนักท่องเที่ยวหลายๆก็คือเส้นนี้จะเป็นเส้นที่คึกคื้นนักท่องเที่ยวหลายนะจะมีบริษัท ให้บริการเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเป็นจำนวนหลายอยู่เส้นนี้ อันเขาว่าสิถามอย่างก็ปิดห้านจากโมงนะ
ปิดห้านวะ
เลย
อ่าเก้าโมง
ประมาณจากหกโมงเฮามาส่งก็ได้ติ
จักโมง
ประมาณจากโมงเฮามาเอาประมาณหกโมงเฮามาส่งก็ได้ติ เดี๋ยว Padubdin จะพาทุกคนขี่รถข้ามขัวเก่านี้ไปเนาะ ตอนนี้ขัวอยู่ที่ Vang Vieng ก็จะมีขัวใหม่ที่อยู่ทางทิศเหนือเรากำลังมีขัวอีกอันนึงที่เพิ่นกำลังมีการสร้างอยู่ ส่วน Padubdin จะข้ามไปนี่จะเป็นขัวเก่าเนาะเดี๋ยวจะพาทุกคนไป ข้ามขัวเก่าที่มีมาแต่เก่าก่อนพุ่นนะ แต่ว่าต้องได้เสียเงินขัวอย่างนี้เดี๋ยวไปเบิ่งกัน ก็ได้ เลย ใจ ตอนนี้เรากำลังข้ามขัวเก่านี่แหละโอ้เพิ่นก็มีการปรับปรุงใหม่ได้เนาะก็ดีอยู่ตอนนี้นะ <laughs> ย่านอยู่เลยแต่ก็ดีอยู่ดีอยู่ตอนนี้ บ่เป็นตาย่านคือแต่กี้ฮั่นเนาะแต่กี้ฮั่นเป็นตาย่านนะ ก็ค่าบริการข้ามไปนี่ก็ไปกลับฮั่นห้าพันกีบแต่ถ้าว่าไปอย่างเดียวก็ สามพันกีบไปกลับประมาณห้าพันกีบ ตอนนี้เราก็ข้ามขัวมาแล้วเดี๋ยวจะ ขี่รถไปเบิ่งบรรยากาศแคมป์น้ำซองเนาะ ที่อยู่อ่าตรงกันข้ามกับตัวเมือง Vang Vieng ที่มีบอนที่มีห้านอาหารหลายๆนะ ในทางที่ Padubdin ขี่ไปนี่เนาะ ก็ไปเรื่อยๆก็จะไปฮอดอ่าครัวที่เพิ่นเฮ็ดใหม่เมื่อบ่ดนมานี่ตอนนี้กำลังมีการสร้างครัวอีกแห่งนึงเนาะอยู่ลุ่มหั่นนะ กำลังสร้างอยู่ตอนนี้ แคมน้ำซองถ้าเป็นมื้อวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์นี้ คนเต็มแถวนี้เลยทุกคนนักท่องเที่ยวชาวลาวของพวกเรานะแต่ว่ามื้อนี้เป็นมื้อวันจันทร์นะ <laughs> Padubdin ถ่ายวิดีโอนี้ ก็คนก็กลับ ไปนครหลวง Vientiane ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดการกัน ก็จะเงียบเหงาเนาะในช่วงมื้อวันจันทร์ไปหามื้อวันพฤหัส มื้อวันศุกร์ไปหาวันอาทิตย์เนาะ ก็จะคึกคื้นขนาดเลยโดยเฉพาะตอนช่วงแลงๆเนาะแถวๆนี้ อาจจะมีร้านอาหารอยู่ติดกับแคมป์น้ำ เอาเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งของเมือง Vang Vieng แห่งนี้ แถวนี้ครับกำลังมีการสร้างเฮือนสร้างร้านอาหารสร้างอย่างอยู่บริเวณแถวนี้เป็นจำนวนหลงหลายนะหลังจากที่ว่ามีเส้นทางเส้นนี้ตัดมาบ่นี้ พอมันตรงกันข้ามกับตัวเมืองพอดีเลยเด้ ทางพุ่นก็จะเป็นโรงแรมเป็นเฮือนพักเป็นอย่างต่างๆนานา อันนี้ก็เป็นห้องพักได้สามารถเอาพักค้างคืนได้นะ เป็นห้องพัก เป็นห้านอาหาร มานั่งชิวๆกันได้ นี่ก็เป็นอันนี้ก็เป็นบอนพักเช่นเดียวกัน พระเจ้าขี่คายาคิงนะ คายาคิง กำลังมีการสร้างสาพัฒนาอยู่บนบริเวณแถวนี้ เอ้ มือพักมือพรนี่โอ้คึกคืนขนาดแล้วตอนนี้ ทุกคนสำหรับวิดีโอนี้ก็คิดว่าน่าจะยาวพอสมควรนะนะ Padubdin พาทุกคนเลาะไปเบิ่งแถวแถวบอนจะขึ้นทางด่วนนะแล้วก็ แรนดอมนะ <laughs> แบบว่าขี่รถเลาะมาเรื่อยๆแล้วก็พาแถวใจกลางตัวเมือง Vang Vieng มาแล้วก็ข้ามขัวเก่ามาตอนนี้ก็มาอยู่อีกฟากหนึ่งของตัวเมือง Vang Vieng เนาะ ก็จะเป็นบรรยากาศบางส่วนในตัวเมือง Vang Vieng ในช่วงนี้อ่ะก็จะยาวพอสมควรแล้วสำหรับวิดีโอนี้ Padubdin จะจบไปแต่เพียงเท่านี้ขอขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งเด้อได้ไปพบกันวิดีโอต่อไปนะสำหรับวิดีโอนี้สบายดี